และนี่คือโน้ตบุ๊กที่ผมเห็นครั้งแรกก็ตกหลุมรักทันทีกับ Aorus Aero สิบหก ครับ จะเป็นไงไปรับชมกันเลย ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ หลายคนก็เห็นภาพกันไปแล้วว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันสวยขนาดไหนที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับ ว่าเห็นครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลย อันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่จะบอกว่ามันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันสวยมากๆนะฮะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะฮะ ซี เอ็น ซี ออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะฮะ แล้วเป็นวัสดุเนี่ยบอกเลยว่าเป็นวัสดุเดียวกับเกรดอวกาศเลยนะ เกรดเครื่องบินแล้วก็อวกาศอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยงามมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาออกแบบมาเพื่อชาว Creator โดยเฉพาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับที่คมชัดสีตรง หรือว่าจะเป็นสเปคนะครับที่ให้ RTX Studio มา ซึ่ง RTX Studio เนี่ยมันจะแตกต่างจาก RTX ที่เราเห็นทั่วไปนะครับเรื่องเพิ่มของการ decode encode นะครับรวมถึงการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ในโปรแกรมต่างๆนะครับในการตัดต่อเอยอะไรเอยพวก Adobe อะไรอย่างนี้นะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับรวมถึงพอร์ตการเชื่อมต่อของเครื่องนี้นะครับก็มีให้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ชาว Creator อย่างแน่นอนครับในส่วนของสเปคนะครับผมมาเริ่มกันที่สเปคกันก่อนเลยนะครับตัวนี้ครับมาพร้อมกับ Intel Core ไอ เจ็ด ครับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับผม RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งเราบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นตัว RTX Studio นะครับผมแล้วก็ตัว เอส เอส ดี นะครับให้มาหนึ่งเทราไบต์เต็มๆเลยนะครับเหมาะกับ Creator ที่เก็บงานเยอะนะครับแต่งรูปเยอะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนแรมนะครับผมให้มาทั้งหมดเนี่ย สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ bus speed อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะฮะโดยหน้าจอของเจ้าเครื่องนี้นะครับมาพร้อมความละเอียด สี่ เค บน Panel OLED นะครับ Delta E น้อยกว่า หนึ่ง ที่ให้ค่าความเพี้ยนของสีเนี่ยน้อยกว่าหน้าจอ OLED ในโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับที่เป็นมาตรฐาน Delta E น้อยกว่า สอง นะครับส่วนอัตรา refresh rate นะครับจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นอกจากนี้ครับได้รับการรองรับจาก VESA Display เอช ดี อาร์ หกร้อย นะครับรวมถึง True Black ด้วยทำให้สีนะครับผมความแตกต่างระหว่างสีขาวแล้วก็แสงสว่างครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับให้ภาพนะครับเวลารับชมนะครับความบันเทิงได้อย่างดีนะครับรวมถึงการตัดต่อก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นสีที่แท้จริงนะครับผมของตัวสีที่แสดงผลกับตัวเครื่องต่างๆด้วยนะครับในส่วนของเรื่องความสบายตานะครับหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยใช้งานนานๆเนี่ยมันจะล้าตาหรือเปล่านะครับ Panel OLED เนี่ยมันสีมันค่อนข้างแจ่มนะครับผมตัวนี้ครับเขาได้รับการรองรับจากสถาบัน ที ยู วี Rheinland ด้วยนะครับรวมถึงนะครับยังมีเทคโนโลยีอย่าง iCare สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ให้แสงสีฟ้าที่ต่ำด้วยนะครับผมสบายตาแน่นอนใช้งานตัดต่อยาวๆดูหนังฟังเพลงยาวๆได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างครับผมเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตกหลุมรักเครื่องนี้นั่นเองนะครับเรียกว่าเห็นครั้งแรกก็เตะตาเลยนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมอย่างที่เราบอกไปเมื่อตอนต้นเลยนะครับผมมีความออกแบบได้อย่างมินิมอลสวยงามนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีความบอกว่าเป็นรอยนิ้วมือยากนะเพราะด้วยความที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ออกแบบมาได้สวยมากจริงนะครับผมเราจะเห็นว่าที่ด้านหลังนะครับมีโลโก้ Aero อยู่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับเราจะเห็นว่า สีต่างๆนะครับมันจะแตกต่างกันแต่ละมุมมอง ซึ่งเจ้าโลโก้นี้นะครับไม่ได้ทำมาสวยๆเฉยๆนะครับเขาแสดงออกให้เห็นถึงความแตกต่างแต่ละมุมมองนะครับเหมือนความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ที่เราจะมองจากมุมไหนและเป็นสีอะไรประมาณนี้นะครับโหเรียกว่ามีคอนเซปต์ไม่ได้ทำมาเล่นๆนะครับนอกจากนี้นะครับเวลาที่เราชาร์จไฟนะครับตัวโลโก้เนี่ยก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับผมเป็นไฟสีขาวสวยงามแบบนี้เลยอ่ะที่ด้านข้างนะครับตรงบานพับเราจะเห็นว่ามันมีโลโก้ Aero ให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมส่วนตรง touchpad เองนะครับผมก็เป็น touchpad นะครับที่เคลือบสารพิเศษนะครับกันรอยนิ้วมือนะครับรวมถึงการสึกหรอการเสียดสีต่างๆเนี่ยตัวนี้มันจะทนทานเป็นพิเศษนะครับรวมถึงเขายังมีการเลเซอร์นะครับเป็นคำว่า Aero นะครับผมในตัว touchpad ด้วยนะครับเราจะเห็นบางๆนะนะครับตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาเป็นกิมมิคได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวเครื่องเนี่ยสามารถเปิดใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับสามารถใช้มือเดียวเนี่ยเปิดได้เลยนะครับผมนี่สะดวกสบายนะครับในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับผมก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่มีความสวยนะครับตัวฟอนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับ Gigabyte นะครับผมเป็นร่องลึกลงไปเล็กน้อยจะไม่มี numpad นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ถัดมาครับเราจะเห็นสติกเกอร์นะครับแน่นอน Core ไอ เจ็ด นะครับ GeForce RTX Studio นะครับอันนี้รองรับการใช้งานเกี่ยวกับด้านการออกแบบการ creator ได้เป็นอย่างดีนะครับผมในส่วนของช่องระบายอากาศนะครับก็จะมาทั้งหมด สี่ ช่องด้วยกันนะครับด้านซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง และที่ด้านหลังอีก สอง นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับด้านหลังครับ ดี ซี in สำหรับชาร์จไฟนะ ยู เอส บี Type A นะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมนะมาส่วนที่ด้านขวากันบ้างนะครับตัวนี้เป็น Thunderbolt สี่ นะครับผมทั้ง สอง ช่องเลย โดยช่องที่ใกล้กับตัวผู้ใช้นะครับก็จะรองรับ พี ดี Charge หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยนะครับส่วนที่ด้านซ้ายนะครับผมก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับผม Micro เอส ดี card นะครับอันนี้ถือว่าเหมาะกับการใช้งาน Creator มากๆนะครับเพราะเราใช้เมมบ่อยนะครับมาส่วนต่อมาครับผมเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับ Audio นั่นเองนะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยเป็นแบบ combo นะครับโดยตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับแล้วก็บางเพียง หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับก็จะเป็น Wi-Fi ซิก อี นะฮะให้การเชื่อมต่อที่ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับเราสามารถต่อจอ สี่ เค เพิ่มได้นะครับสามจอด้วยกันอันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆ โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบแปด วัตต์อาวส์นะครับผมซึ่งสามารถเปิดวิดีโอ playback นะครับเล่นได้เนี่ยประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะครับผมราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แรงอย่างที่เราคิดนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นประมาณสัก หกเจ็ด หมื่นนะครับแต่ว่าราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็การใช้งานต่างๆของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับค่อนข้างง่ายนะครับผมการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ Gigabyte Control Center มาให้นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับผมมอนิเตอร์การใช้งานต่างๆของตัวเครื่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู การ์ดจอหรือว่าพัดลมนะครับรวมถึงยังมี เอ ไอ นะครับที่ช่วย Optimize นะครับว่าเราทำงานอะไรอยู่นะครับแล้วก็จะปรับตัวของ จี พี ยู ซี พี ยู แล้วก็พัดลมให้เหมาะสมได้อย่างนั้นเองนะครับผมรวมถึงนะครับผมการปรับแต่งนะครับผมการใช้งานแอปต่างๆครับตัวนี้มีคีย์ลัดให้ในโปรแกรมนี้เลยนะฮะในส่วนของผลการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
Boys are so silly.
This is what I'm talking about.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมใครที่กำลังตามหาโน้ตบุ๊กสวยๆนะครับผม creator คนไหนนะครับที่ชอบความสวยงามนะครับพกพาไปไหนก็มั่นใจนะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับได้จอ สี่ เค Plus ได้สเปคที่เป็น ไอ เจ็ด นะครับได้ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่เป็น Studio นะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์ creator ทั้งหมดทั้งตัวเครื่องเลยนะฮะใครที่สนใจอะไรแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าให้ไปที่ Advice ของเราได้เลยนะครับทุกสาขารวมถึงไม่อยากออกจากบ้านอยากรออยู่บ้านเฉยๆคุณสามารถสั่งซื้อได้ที่ AdviceOnline ได้เลยนะครับผมรวมถึงใครนะครับที่อยากจะซื้อประกันเพิ่มนะครับกลัวเรื่องของอุบัติเหตุนะครับในการ เกิดขึ้นต่างๆนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็สามารถซื้อประกันนะครับ Advice Premium Care เพิ่มได้นะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อที่หน้าสาขาได้เลยนะครับผมอันนี้ปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะฮะประกันเพิ่มถึงแปดกรณีด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม